มาค่ะ วันนี้นึกอยากกินลาบปลาทูนะคะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยชอบกินลาบปลาดุก มาทำสูตรที่แม่เคยสอนเอาไว้เลยค่ะ นำข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอม กระเทียมนะคะ มาคั่ว คั่วจนหอมนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ มาต้มน้ำปลาร้าต่อกันเลยค่ะ ต้มจนน้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วก็มาทอดปลาทูค่ะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาพักไว้ รอแกะค่ะ แล้วก็มาตำเครื่องที่เราคั่วเอาไว้นะคะ ตำให้ละเอียดไปเลย ขั้นตอนที่ตำนะคะ หอมมากค่ะ สมุนไพรหอมมากๆ เสร็จแล้วแกะปลาทูค่ะ แกะใส่ไปกับครกกับเครื่องที่เราตำนะคะ ตำได้นิดหน่อยนะคะ เราก็มาเก็บก้างนะคะ ถ้ามีก้างหลงเหลือก็เอาออกค่ะ ตำเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกนะคะ พริกป่น ตามด้วยพริกซอยค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีหั่นนะคะ ในขณะที่ใส่อยู่นะคะ กลิ่นหอมมาก ใส่ผงนัวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่ต้มไว้นะคะ มะนาวบีบตามชอบนะคะ บางคนก็จะไม่ใส่นะคะ แต่นี่ก็ใส่นิดหน่อย พอมีรสชาติค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ บางคนที่ทำก็อาจจะแค่คนนะคะ แต่สำหรับเราเนี่ย เราจะตำด้วยค่ะ ตำเพื่อให้เนื้อมันเข้ากันนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับละเอียดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้ารสชาติยังไม่เข้มข้นพอก็ใส่เครื่องปรุงเพิ่ม แต่นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่คือลาบปลาทูนะคะ กินกับข้าวร้อนๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากกินก็ลอง